Yes.
โอเคเลย อ้าว หัวหน้า greeting หน่อยสิคะ
Please stand up. Thank you.
อุ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ว่ายังไงเอ่ย
Good morning, teacher.
เอ อ
Good morning.
อ้าว one two three นั่น
Good morning, teacher. Good morning.
Good morning class. How are you today?
I'm fine, thank you.
I'm good, thank you.
Thank you.
Please sit down.
Thank you, teacher.
อ่าฟังนะ คือ teacher ไม่ทราบว่า คือครูไม่ทราบว่า teacher น้องสอนยังไงนะ แต่คำว่า I'm fine อย่างเงี้ยลูก คือไม่ควรจะใช้ละ มันเขาเรียกว่ามันเก่าอะมันเก่ากึกเลย ดังนั้นในส่วนของตรงนี้ ถ้าถาม how are you teacher มีชื่อเนาะ คือ teacher อะไรเนี่ย
ไก่
teacher ไก่ my real name ล่ะ my real name คืออะไร
ไก่
My real name real name ก็คือชื่อจริง nickname คือชื่อเล่น
พีราพันธ์
เออ ดังนั้นเจอกันต้องบอกว่าไงนะ กูอะไร เฮ้ย เจอกัน thank you เลยเหรอ ตาย
Good morning, teacher.
Good morning teacher. เออ ต้องเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เลยบอกว่า Good morning class นะคะ class ก็คือชั้นทั้งห้องเลย
นักเรียน
ชั้นเรียน สวัสดีค่ะนักเรียน เห็นไหมคะ ดังนั้นในส่วนของตรงนี้ เวลาถาม how are you ตอบยังไงนะ เวลา how are you ตอบยังไงนะ I'm
I'm fine.
นั่นอีกละ
I'm
I'm อะไร
I'm good.
I'm good I'm อะไรอีก I'm okay อะไรอีก
I'm okay. I'm
ที่สำคัญที่สุดเวลาเราใช้กับผู้ใหญ่นะลูกจำไว้ให้ดี เราก็ใช้คำว่า I'm very well, thank you.
And you?
เออ I'm good, thank you, and you? แต่คำว่า I'm okay นะคะ I'm fine ก็ดีนะคะ ถามว่าใช้ได้ แต่เราไปใช้กับเพื่อนที่อยู่ในระดับคลาสเดียวกัน หรือบางทีกับใน family family คืออะไร
ครอบครัว
เออ ครอบครัวของเราดีกว่านะคะ คือเขาเรียกว่าซี้กันอะนะคะ เอาซี้กันเลย คือสนิทกันอะใช้คำแบบนี้ดีกว่านะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้สนิทมากมายอย่างเงี้ย I'm very well, thank you นะคะ I'm fine เนี่ยฝรั่งเลยแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าถามว่า เอ้าแล้วหนูใช้สรุปแล้วหนูใช้ได้หรือไม่ได้อะคะ ใช้ได้ลูก ใช้ได้ ไม่ผิดกติกา อ้าว โอเค เรานี้เราเจอกันเนาะ Glad to meet you and nice meeting you here once again. Okay. คือมีความหมายว่ายินดีที่ได้พบกับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้มาสอนนะคะในเรื่องของ phonics ก็จะมีสื่อมาให้เราดูด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี้ยเป็นการทดสอบนะคะ เป็นการทดสอบความพร้อมของพวกเราว่าพวกเรายังจำ expression in English ได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ เอชิ
รับ
อ่า sorry ต้องเป็นโอชิเนาะคนนี้โอชิพี่เป็นเอชิขอโทษที sorry
ฮะ
อ่ะเอชินั่นเป็นโอโอ้ sorry อ่า twist
เอชิชื่อโอชิ
อ่าใช่โอชิกับเอชิเนาะพี่เป็นโอน้องเป็น A เออ นั่น
เอ บี
โอเค one two go กด verb to be expression once again.
I am a good student. I
Attention
in class and listen to my teacher.
listen to my
I am never
never
tired
and never
sleepy.
I am a super student.
Student.
Verb.
Verb to be มีสามตัวคือ is am are เป็นอยู่คือ I ใช้กับ am ฉันเป็นฉันคือ You ใช้กับ are เธอเป็นเธอคือ We ใช้กับ are พวกเราเป็นพวกเราคือ They ใช้กับ are พวกเขาเป็นพวกเขาคือ He ใช้กับ is เขาเป็นเขาคือ She ใช้กับ is หล่อนเป็นหล่อนคือ It ใช้กับ is มันเป็นมันคือ I ฉัน You คุณนั่นเธอ We นั้นพวกเราส่วน They นั้นพวกเขา He เขาผู้ชาย She เขาผู้หญิงอาจจะใช้หล่อนเธอ ส่วน it นั่นคือมัน
อ๋อ
Good morning สวัสดีตอนเช้า Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย Good evening สวัสดีตอนเย็น Good night ราตรีสวัสดิ์ Goodbye ลาก่อนสวัสดี I'm sorry ฉันเสียใจ ฉันขอโทษ Never mind that's alright ไม่เป็นไร Thank you ขอบคุณขอบใจ You're welcome ยิน ดีรับใช้ไม่เป็นไร I don't know ฉันไม่รู้ ฉันไม่ทราบ Please listen กรุณาฟัง Please be quiet กรุณาเงียบเงียบ Please speak กรุณาพูด Please stand up กรุณายืนขึ้น Please sit down กรุณานั่งลง Please go back กรุณากลับไป Please come back กรุณากลับมา Please stop กรุณาหยุด How are you คุณสบายดีไหม I'm very well, thank you. And you? ฉันสบายดีขอบคุณขอบใจ แล้วคุณล่ะ สบายดีไหม Up to you แล้วแต่เธอ Up to me แล้วแต่ฉัน
โอ้ยังจำได้นะดีนะ Thank you for your participation นะ ขอบคุณที่ทุกคนยังจำได้นะคะ เกี่ยวกับ expression
จูเนียร์นั่งลงครูถ่ายวิดีโออยู่ลูก
จำเป็นต้องใช้ถ้ามีคนบอกว่า thank you เราบอกยังไงนะ
Thank you and I'm good.
ถ้ามีคนบอกว่า thank you
I'm fine. You're welcome.
You're welcome อุ้ย good job เอาตบมือให้แก้มหน่อยค่ะ big hand เออสุดยอดเลย
เก่ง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  เก่งมาก ไม่มีใครตบพี่แก้มเลย
อ่าเก่งมาก ต้องบอกว่า you're welcome ไม่มีคำว่า thank you มา I'm fine ไม่มีค่ะ ยกเว้นอะไรคะ ยกเว้นคำว่า how are you ใช่ไหม How are you this afternoon? How are you this morning? นะ คือเช้านี้เป็นยังไงบ้าง How are you today? วันนี้เป็นยังไงบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ How are you today?
เออ ใช่แต่ถ้าถามว่า what
วันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้คุณกินข้าวกับอะไร
is what is the weather? What is the weather like? What is the weather like แปลว่าอะไรนะ What is the weather like today?
What is the light today เหรอ
What is the weather ค่ะ ไม่ใช่ what is the like แปลว่าอะไรคะ What is the weather like today?
วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง
เออ วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง เห็นไหม ถ้าอากาศร้อนว่ายังไงคะ
Hot.
Is อะไรนะ
It's hot.
Is hot ถ้าอบอุ่นน่ะ
It's a cool.
Cool เย็นลูก Cool เย็น
It's
It's very hot แปลว่าร้อนมาก ๆ ค่ะ
It's ร้อน
อ้าว ถ้ามีแดดจัด แดดจ้า แดดร้อน ภาษาอังกฤษว่าไงนะ Is อะไรนะ
It's a day.
Is Sunday เหรอ Sun อะไร
Sunday. Sunny day.
Sunny Is sunny Is a sunny day แต่ถ้ามีคำว่า
โอเค
day อยู่ข้างหลังต้องมี is a sunny day แต่ถ้ามันร้อนมีแดดออกเลย แดดจ้าเลย ก็บอกว่า it's sunny ได้นะคะ อ้าว โอเค แต่ถ้าบอกว่ามันหนาวล่ะคะ
คุณอยากทำยังไงอ่ะพาพี่หน่อย
It's cool มันเย็น ถ้าหนาวภาษาอังกฤษว่า
สนาม
it's cold ค่ะ It's cold นะเรียนเรียนหรือยัง
วัว เรียนแล้ว
สภาพอากาศเรียนแล้วทำไมลืมอ่ะ
เดี๋ยว
เอ
ไม่ได้เรียนไปปีนึงอะ
อ ไม่ได้เรียนนานว่าไป คุณน้องสอนไหม
ไม่
ว่าไป อ้าว โอเค
หน่อย
พร้อมกัน
เปล่า
พร้อมกันเลย
ตามตรง อะไร
อ่า เดี๋ยวจะ
อะไร
เปิดดูให้ดู phonics เนาะ
เอาเปล่าเอาโซเน็ตคืออะไร
Keep quiet. Come on this way. Okay. Please stop talking just right now. Listen to me carefully. ตอนนี้ให้ทุกคน have a look together on the board. Have a look together on the P P เก้า Come on. Okay, thank you.
I am feeling lucky นะนะ
<laughs> โอเคเลยเนาะ
I am ขี้เกียจทำไมมันจะ Google เออ
ครับ อ่าครับดู
ฉันชื่อ Google ฉันชื่อจูเนียร์ชื่อ Google นะ
โอเค เท่มากเลย Fantastic.
นี่เอ็งมือลอยอะไรน่ะ ฉันชื่อก้าวโต
เก้า
อะไร
โฟ
อาแกอันที่เก้า
โฟ
ว่าผมเก้า
นี้ตา
อีเบอร์ร้อย
ดีเนตา
อันอันนั้น
อันนี้อันนี้ยิ้มอันนี้อันดา
อันนี้เก้า
อันนั้น บอก ลุงเท่าเก้า เก้าเป็ดนะ
แล้วเกิดเก้า
เท่าเป็ดสันไอชิ
เออเก้าไปปูนะ
เท่านี่นี่
น้ำเท่ากันเออเก้าเก้า
มัน มันยก
เขาไม่ได้เล่นกันแล้วอ่ะ
Oh, sorry.
อะไร
ไม่เอา
ผมคิดยากนะครับเมื่อวานผมบอกว่ามา
คือ ฟอนต์สูงน่ารักเนาะ ดังนั้นก็คือว่า toilet toilet ห้องน้ำของเล่นก็คือ toy โอเคเนาะเดี๋ยวเชื่อสอนก่อน
ทอยสตอรี่
โอ้ดูดูดาไอ้เขาบอยนั่น
เออ ไอ้ดอน
เขาบอย
ภาษา
อันนี้ก็พอ
แล้วมันก็ตกในสัง
เกาหลี
คุณตา ตาพักให้เหรอ
ปอ
แล้วเขาทำยังไงอ่ะ
เท่า